เจ้ากับเขาแกขายเนอกบรรยากาศดีมันเหมาะกับการกินแม่เป่งส้มพระอาทิตย์ตก
<laughs> เออ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศ ใครว่าสวยบวกหนึ่งมาหน่อยครับ ขายจั่งใด
ห่อละห้าสิบจ้า
ห่อละห้าสิบ
ยำแม่เป่ง
แม่น
เอาลองกินเบิ่งดาว เธอกินเป็นบ่
ข่อยมีไข่มดแดงจะเอาไปย่ำไหม
อ๋อ
<laughs> ไสข้อยเบิ่งห่อมันแหน่มันเป็นจั่งใด เจ้าใช้ใบหยังเฮ็ดนี่
ใบตองสา
ใบตองสาด
เขาก็บรรยากาศเนาะ
โอ้ โอ้ นี่แมงสะดิ้ง
แม่น
ป๊าด ขายจั่งใดนี่
ส่ำกันจ้า
ห้าสิบบาท
โอ้
เธอจะเอาแมงเป่งหรือแมงสะดิ่ง
เธออยากกินหยัง เขาว่าเธออยากกินแม่เป้ง <laughs> เอามาเลยครับ
บรรยากาศพระอาทิตย์ตกนั่งกินยำแม่เป่งมาแดก
<laughs>
ทั้งหลายเขากินของอันไอ้นี่เนาะเขากินอาหารสันสูงเลยนี่
เออ อาหารชั้นสูงเพื่อสิได้มาบ่ง่ายเดะนี่
เออ
โอ้ บรรยากาศซื้อขายกัน <chuckles>
เจ้าคือเบาปักฮวงมาตาม
<laughs>
จักหน่อยเขาก็มีมาขายแล้ว
บ่
บ่
อ๋อ มีคนขายแล้วบ่
โอ้สิขี่รถมาขายน้ำมังเลี้ยงสักทีบ่
<laughs> แล้วสิว่า
<laughs>
โอ้ไอติมก็มี
<laughs>
ไอติมก็มี
ไอติมก็มี
<laughs>
อ่านั่งอยู่นี่ก็สิได้กินหลายอย่าง
ได้กินซุอย่างเลยเนี่ย
กัน มาขายแบบ เดลิเวอรี่ ถึงที่
<chuckles> เออ สุดยอดเนาะ
มีพอดีเลยบัด
โอ้ พอดีเลยบ่ขอบคุณครับ
ดีขอบคุณค่ะ
เจ้าเปิดอันนี้ให้ข้อยเบิ่งอีกแหน่เป็นหยัง อันนี้อิหยังเกาะ
แม่สะดิ่ง
แมงสะดิ้ง
มันคือจิรอบ่
มัน มันคือจิหล่อบ่ คนละอย่างบ่อ๋อ
คนละอย่างจ้ะ
นี่ โอ
แม่สะดิ่งสิโตหน่อยกว่าเนาะ
้
แม่น จิ้งหรีดตัวใหญ่
นี่
ป้ามาอีก
อิหยังล่ะ
มา
แล้ว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอิหยังแหน่พู้น
ขายยังอีก
<laughs> ขายหยังน้อ
รอบค่ำจ้า
ไอติม
ไอติม ไอติม
โอ้ยบ่อึดแต่แนวกินดอกเนาะมานี่เนาะ
<laughs>
เหมือนหนูจืออะไรได้บาดนี้
จื้อได้บ่
ผู้ใดผู้ใด
จื้อได้บ่เคยเบิ่งบ่
เคยเบิ่งบ่
เอ้ยเบื่อหนูบ้างเลยอยู่ เร็ว
<laughs> ผู้ใดอะ
เอ้ยไปเที่ยวรู้ๆอ่ะ
แม
แม่น่ไปเที่ยวดูดู
น <laughs>
อุ้ยหนูจือได้แล้ว
เอากินไอติมก็ยำแม่เป้ง
แต่แต่อุ้ย
<laughs>
คือสิเข้ากันบ่บัดเทื่อนี้
หนูสิ
อันนี้จ่ายไปแล้วเนาะ
ใจแล้ว
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ เพิ่นขายได้ขายหม้องบรรยากาศดีแรงเนาะบัดนี้ อันนี้ขายหยัง ไสมาเบิ่งแหน่
ไอติมค่ะวันนี้เหลือสตรอเบอรี่กับกะทิหนูกะวาอยู่หนูกะเนี่ยอ้ยู่
โอ
เอาไปได้ขายมาแก้วบ่
อันนี้เอาซื้อไปฝากแม่
ซื้อเข้ามา
<laughs>
ว่าจะขายมาแก้วก็หัวแดง
อาข้างหน้าดิ ข้างหน้าดิ
ข้างหน้าอันนี้เหลือแหนมหมู
อ๋อ แหนมหมู แหนมหมู
หมูของแม่
โอ
อ๋ออันนี้ซื้อไป้ให้แม่
อ๋อค่ะอันนี้ใครแม่
<laughs>
บ่
นี่ครับบรรยากาศ
มีหยังเนี่ยโอ้ยเหลือหาแท่งนึงบ่
แม่จ้า
สุดยอดเลยสวยมาก
ขายดีแห้งอันนี้รสสตรอเบอรี่ก็อีหยัง
เหลือสตรอเบอรี่กับกะทิจ้ะเหลือเจ็ดคนได้ค่ะนี่
ว่า
เธอเอาหยัง
เราเอากะทิ กะทิ กะทิ
สองอัน
อันละสิบห้าจ้า
อันละสิบห้าบาท โอ้ มีซุอย่างอีหลีเนาะหม้องนี้เนาะ <laughs>
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจังหน่อยกับสิมีหยังมาขายอีกบุ
ตำบักหุ่ง <laughs>
ตื่นเต้นดีเนาะอยู่นี่เนาะบ่อึดแนวกินขอบคุณค่
อ่ายี่สิบจ้ะ
ขอบคุณครับ
ะ
เนี่ยเอื้อยให้หนูถ่ายรูปน้ำแม่
ได้เลย ๆ
โอ้ยอุ้ยหนูเห็นแต่
<laughs>
เบิ่งอยู่บ่เบิ่งอยู่บ่
ในคลิป เบื้องอยู่จ้า
<laughs> โอ๊ย ได้หม้องวิวงามพร้อมเดะนี่
ไป
นอพระอาทิตย์ตก
ไปติดตาม
โอ๊ย <laughs> พู้น
จ้
ได้ไอติมกับแม่
ขอบคุณค่
า
เป้ง
ะ
ขอบคุณครับ
โชคดีนะ
โชคดีเด้อครับ โอ้ย เดี๋ยวดูบรรยากาศ
บรรยากาศ พระอาทิตย์ตกแบบนี้
<laughs>
สาวดาวเราก็จะกินอาหารชั้นสูงนะคะ อาหารชั้นสูง
ได้ไอติมเขานี่มาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้มากินเออลองกินอันนี้เบิ้ง
เธอมาหลุนว่าอีหยังสิมาขายอีก
<laughs> อันนี้อยู่ที่เขื่อนสิรินธรนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี เราสามารถมานั่งเล่นชิลๆได้อุ้ยดู
มีผู้ใดเคยกินแน่ทุกคน นี่ยำแม่เป้ง
เออ
ยำแม่เป้งมดแดงค่ะ มีใครเคยกินบ้าง
เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศ เราสามารถมาจอดรถนั่งชิลๆตรงนี้ได้นะอุ้ยสวยมากเลย ใครว่าสวยบวกหนึ่งมาหน่อยครับ ใครว่าสวยบวกหนึ่งมาหน่อย ใครเคยมาเที่ยวอุบลบ้างครับ คอมเมนต์หน่อย
อาหารชั้นสูงแบบนี้ก็ต้องดูวิวสวยๆแบบนี้สิคะซิเมืองเพื่อนให้พักอีหยัง
<laughs> เอาลองชิมโอ้ยเขามีผัก ผักอีกอย่างหนึ่งพี่อันนี้มันคือผักอะไรใครรู้บ้าง คอมเมนต์หน่อย
กินกับยำเหรอ
อืม
ตัวยตัวย
ยำแม่เป้งโอ้ยของมักถึกมาขายถึกคนแห้งเนาะ
ยำแม่เป้ง <laughs>
เออ
มีตะไคร่นี่เขาใส่หัวซิงไข่
อือหือ แล้วดูบรรยากาศ เป็นยังไงผ่านปะ
มันออกเปรี้ยวๆเถาแซ่บแห้ง
ถึกใจป่ะวันนี้
ถูกใจอืมเปรี้ยวก็ดี
<laughs> วิวสวยมาก สุดยอดเลยอะตรงเนี้ย
ด้วยแซ่บ
ใครเคยมาเที่ยวตรงนี้บ้างครับ คอมเมนต์หน่อยอยู่ที่เขื่อนสิรินธรนะครับ อุบลราชธานีบรรยากาศ
มันเป็นลานใหญ่ๆค่ะทุกคน
แบบนี้เลย เป็นเขาเรียกอยู่ริมเขื่อนเนาะ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบๆขับรถมาจอดตรงนี้ได้เลย
เราขับรถไกลมาแล้วก็จอด
แล้วก็มานั่งเล่นชิวๆ
ได้ยินเสียงนกมาเลย
เออ
ธรรมชาติแห้ง
นกเอียงล่ะ
ข้างหน้าเขาคือเขื่อนสิรินธรนะคะนี่
นี่นี่นี่
เขาหาปลาบ่ล่ะลูก
ใช่
จังหน่อยสิมีปลามาขาย <laughs>
<laughs> อยากให้มีแต่ตำบักหุ่งนี่แหละ
เออเนาะ
กินกับวันนี้เนาะ เอ้ย บรรยากาศนั่งชมวิวเบิ่งเห็นป่ะโอ้ดีมาก เห็นไหม
เก้าอี้แคมปิ้งก็มีแล้วก็เอามากาง
<laughs> เฮ้ย สวยมาก นี่ครับ ลองมานั่งได้นะ อยู่ที่อุบลนะครับ โอ้ บรรยากาศดีจริง เออ
ไอติมกับคนรู้ใจ
นี่ วิวดีมากครับ แล้วดูพระอาทิตย์ตกสวยมาก
ผมปอกเว้ย
อืม